ผมวันดลนะครับจาก สีครีมเวดดิ้งและเชียงใหม่การ์ดแต่งงาน วันนี้จะ มารีวิวเรื่องของของชำร่วยที่เป็นสมุดโน้ตนะครับ ของชำร่วยที่เห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือในตะกร้าเนี่ยก็เป็น สมุดโน้ต แบบทั้งหมดของที่ทางร้านมีนะครับ จะเห็นว่ามีหลาย หลายขนาดนี่ขนาดก็มีหลายตัวนะ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ใหญ่ที่สุดเลย นะครับ หลายขนาดหลายรูปแบบแล้วก็ หลายแพคเกจจิ้งนะครับ ทีนี้จะ มาคุยให้ฟังทีละตัวก่อนนะครับ เอาตัวที่ ขายดีที่สุดก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นตัวชุดพวกนี้นะครับ ชุดพวกนี้ ตัวนี้จะเป็น สมุดโน้ตขนาดก็ กว้างประมาณ แปด เซน สูง สิบสอง เซนนะครับ ตัวนี้เนี่ยแพ็กเกจเขาคือว่า ตัวสมุดเนี่ยมาพร้อมกับห่อพลาสติก แล้วก็ผูกดิ้นเรียบร้อย แล้วก็ มีการปั๊ม ปั๊มชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ มีข้อความว่า thank you ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะใช้คำว่าแทนคำขอบคุณนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวย่อชื่อบ่าวสาวอยู่ตรงกลางนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ย เนื่องจากรูปแบบงานเนี่ยมันจะเป็นงานปั๊ม ชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาว เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาที่ใช้เนี่ยจะค่อนข้าง ใช้เวลาในการจัดทำนาน ประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ จะนานกว่าเวลาระยะเวลาปั๊มปกติด้วยซ้ำไป เพราะว่า ปั๊มเนี่ยปกติปั๊มก๊าซเสร็จแล้วเนี่ยปั๊มเสร็จก็แพ็คแล้วก็พร้อมที่จะ ส่งให้ ลูกค้าเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เนี่ยจะต้องปั๊มปั๊มเสร็จแล้วต้องมาเข้าเล่มด้วย แล้วก็มา ทำแพคเกจจิ้งด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้เวลาเยอะกว่านะครับ ราคาก็จะมีหลายราคานะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยจะราคาแตกต่างกันนิดหน่อย นะครับ ตัวนี้อาจจะพิเศษเป็นรุ่นใหม่ที่มีระบบ มีตัวสายคาด สังเกตไหมฮะจะมีสายคาดอย่างเงี้ย อ่าสายคาด สายคาด สายคาด แบบนี้จะเป็นทำออกมาคล้ายๆกับเป็นซองนะครับซอง อ่าสังเกตไหมตัวสมุดอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เป็นซอง นะครับ ส่วนนี้จะเป็นแบบทั่วไปนะครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจของชำร่วยตัวนี้เนี่ยจะต้องเผื่อเวลาไว้ประมาณ สาม สัปดาห์ ตัวนี้เป็น ลายจีนนะครับ ตัวนี้เป็นลายหลุย มีสามสีเหมือนกัน ตัวนี้ต้องเผื่อเวลาไว้หน่อย เพราะว่าการปั๊มแล้วก็การเข้าเล่มมันจะต้องใช้เวลามากกว่าปกตินะครับ ดูตัวต่อมาเลยนะครับ เป็นตัวที่ ขายได้เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นนี่ฮะ มาพร้อมกับกล่องกระดาษนะครับ สังเกตดูตัวนี้ กับตัวนี้ ข้างในเหมือนกัน แต่แพคเกจจิ้งต่างกันนะครับ แพคเกจจิ้งตัวนี้เป็นถุงผ้าแก้ว สีก็จะ match กับตัวสมุดโน้ต สีครีมก็ใช้ถุงผ้าแก้วสีเหลืองทอง ชมพู ชมพู ฟ้าฟ้า เหมือนกันกับลักษณะที่เป็นกล่อง ตัวสมุดสีชมพู กล่องก็สีชมพู สมุดฟ้ากล่องฟ้า สมุดครีมกล่องครีม ดูข้างในมันนะครับ เห็นไหมฮะ มีการปั๊มเหมือนกันนะครับ ส่วนขนาดเนี่ย ตัวนี้จะขนาดประมาณ เจ็ดจุดห้า เซน คูณ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลาในการปั๊มเหมือนกัน แต่ว่าจะน้อยลงมาหน่อย ตัวนี้จะประมาณ สิบ วัน ถ้าต้องการสั่งเนาะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบ วันในการเตรียม แล้วก็จะต้องใช้เวลาเผื่อเวลาไว้อีกสัก สอง วันสำหรับการขนส่งนะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเราสั่งมาจากโรงงานโดยตรง สั่งจากโรงงานโดยตรงก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าจะได้ราคาที่ดีนะครับ ข้อเสียก็อาจจะเป็นว่า ต้องเผื่อเวลาขนส่งไว้บ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบสต็อก สต็อกไว้ที่ร้านเนี่ยบางทีอาจจะ ได้เร็วได้ไว แต่ว่าก็ ก็ต้องมีเหมือนกับว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลืมพูดไปตัวนี้ก็เป็นแบบปั๊มเนาะ มันก็ไม่เหมาะที่จะทำแบบอื่น ยกเว้นตัวนี้เนี่ย สมมติเนาะ ถ้าเกิดกรณีเร่งรีบเนี่ย เราสั่งตัวเปล่ามาพร้อมกล่อง แล้วเรามาติดสติกเกอร์เองเนี่ยได้ เนี่ยทำได้ แต่ว่าพวกนี้ก็ แต่ตัวนี้ก็ไม่แนะนำ เพราะว่าเวลาส่งมาเนี่ย <coughs> เขาจะส่งมาแพ็คมาเรียบร้อยแล้ว เป็นถุงผูกโบผูกอะไรมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเรามาถอดเข้าถอดออก ชิ้นงานมันก็จะมีความ เหมือนกับเยินนะเนาะ ผ่านมือเยอะ ไอ้ตัวนี้แนะนำว่าปั๊มมาก่อนเลย ดี ถ้าเป็นตัวที่อยู่ในถุงผ้านะ ถ้าเป็นตัวกล่องนี่โอเค ด่วน มีเวลาน้อยแต่ชอบสมุดโน้ตตัวนี้เนี่ย สั่งเป็นตัวเปล่ามาแล้วก็มาติดสติกเกอร์เอาทีหลังได้นะครับ อันนี้เข้ามาคุยได้ ตัวต่อไปก็ถือว่าเร็วอยู่เหมือนกัน นี่นะฮะ ตัวนี้เขาจะมีจุดเด่นเรื่องของลวดลายนะครับ จะค่อนข้างออกในแนวหลุยๆหน่อย แล้วก็รูปทรงจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส กระดาษก็จะหนานิดนึงนะครับ ค่อนข้างหนาเลยล่ะ ข้างหน้าสุดเนี่ยจะเป็นกระดาษ เรียกว่ากระดาษ เอ ซี คิว คือกระดาษอัดลาย ขนาดของเขาก็จะประมาณ แปด เซนกว่า แปดจุดสองห้า คูณ แปดครึ่งนะฮะ แปดครึ่งคูณแปดครึ่ง นะครับ ตัวนี้เนี่ย เนื่องจากนี้เป็นตัวอย่างนะครับ มันจะมี อาอาจจะมีว่า มีโดนแกะโดนอะไรไปบ้าง แต่ว่าแพ็กเกจสำเร็จของเขาเลยเนี่ยคือแพ็คถุงพลาสติกตัวนี้ แล้วก็มีติดโบผ้าอย่างนี้นะครับ ก็ สั่งตัวนี้ใช้เวลาไม่นาน แต่ก็จะต้องสั่งพร้อมกับสติกเกอร์นะครับ ติดชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ แทนคำขอบคุณจะมีอยู่ละในทุกลายของเขานะฮะ แทนคำขอบคุณ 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 thank you แทนคำขอบคุณนะฮะ งั้นตัวนี้มาก็แค่ แค่ติดสติกเกอร์เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ เอาเป็นของชำร่วยได้เรียบร้อยนะครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็น ของชำร่วยที่เป็นสมุดโน้ต ซีรีส์ที่เป็นสีทองนะครับ นี่ สองตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์ปกติอ่ะสามตัวเป็นไซส์เล็ก นี่เป็นไซส์ปกติ นะครับ ไซส์ปกตินี่จะขนาดประมาณเจ็ด เจ็ดเซน คูณเจ็ดเซนนะครับ ถ้าไซส์เล็ก จะ ห้าจุดห้า คูณเจ็ด ครับ ตัวนี้เนี่ย เวลาสั่งมาเนี่ยมันจะมาเป็นแพ็คละร้อยละร้อยเล่มนะครับ สั่งมาปุ๊บเนี่ยก็ใช้วิธีการติดสติกเกอร์ชื่อบ่าวสาว ถ้าเป็นราคาในเว็บของร้าน ซี เอ็ม Wedding Card กับร้านสีครีม Wedding เนี่ย จะแจ้งไว้ชัดเจนว่าตัวของชำร่วยตัวนี้บวกสติกเกอร์ราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ง่าย ในการสั่ง รูปแบบของแพคเกจจิ้งก็เป็นห่อพลาสติก มีเดินเส้นสีทองข้างบนเอาไว้สำหรับพับ แล้วก็มีโบสีทองเล็กๆอยู่นะครับ ตัวนี้เลือกลายได้เลือกลายได้นะครับ แต่ลายก็จะใกล้เคียงกัน นะครับ อีกตัวหนึ่งตัวต่อไปนี่เป็น สมุดโน้ตปกผ้านะครับ ตัวนี้ที่เป็นตัวอย่างนี่จะมีสีฟ้าสีเดียว แต่เวลาสั่งของจริงเนี่ยจะเป็นคละสี คือจะเป็นสีฟ้าแล้วก็ออกสีชมพู ออกสีเหลือง ออกสีแดงเนี่ยจะ mix กันมานะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า แพ็คแบบแพ็คถุงพลาสติก แล้วก็ จีบด้านบนนี่ฮะจัดเป็นจีบจีบจีบด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันไปกับสติกเกอร์ชื่อบ่าวสาวนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวไซส์ใหญ่สุด แล้วก็ จะเป็นตัวที่ เรียกว่าดีไซน์ไว้สำหรับคู่บ่าวสาวตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะว่า ปกทั้งแผ่นเนี่ยเขาจะพิมพ์มา พิมพ์สีสีมาเป็นชื่อคู่บ่าวสาวตั้งแต่ต้นเลย อย่างคนนี้เป็นชื่อเมย์กับชื่ออิ๋ว นัตตี้เดวิด ยี่สิบแปด July สองพันสิบห้า ตรงนี้เนี่ย Love คำเดียว แต่ว่านี้ น่าจะเป็นตัวย่อชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ลาลิต้า ตระกูลนะครับ พิชยา ก่อพงนะครับ ตัวนี้ขนาดของเขาก็จะ กว้าง สิบ เซน สูง สิบห้า เซน เรามาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับ กระดาษจะเป็นกระดาษเล่นลายนะครับ คล้ายๆกับกระดาษหนังช้าง แต่ว่าไม่ใช่ลายหนังช้างซะทีเดียว จะเป็น texture นะครับ ส่วนข้างในเป็นกระดาษถนอมสายตา สวยงามเก๋ไก๋ ถ้าใครที่มีรูปแบบ ที่ออกแบบเอาไว้เองละแล้วอยากจะได้สมุดโน้ตที่เป็นแบบ ส่วนตัวแบบพิเศษ ลายไม่ซ้ำใครก็ แนะนำ พวกนี้นะครับ เพราะว่า แบบมันเนี่ยทำมาเฉพาะ ของแต่ละคู่เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างสมุดโน้ตของชำร่วยที่มีอยู่ที่ร้านนะครับ นอกเหนือจากนี้มีอีกไหมก็มีอีกนะครับที่ที่มีขายอยู่ในบ้านเราเนี่ยอาจจะมีมากกว่านี้ หรือว่าอาจจะมี ลวดลายที่แตกต่างจากนี้ รูปแบบอาจจะเหมือนกัน แต่อาจจะคนละลวดลาย ถ้าเห็นว่าเป็นรูปแบบเดียวกันเนี่ยแต่คนละลายเนี่ย ยังไงลองทักกันเข้ามาถามกันเข้ามาได้ เพราะว่า คิดว่าน่าจะมาจากบริษัทเดียวกัน เดี๋ยวจะเช็คให้ว่าตัวนี้ตัวที่ลูกค้าสนใจเนี่ยยังมีอยู่ในสต็อกหรือเปล่านะครับ แต่ที่อยากจะให้เห็นโดยทั่วไปคือว่า สรุปว่า ของชำร่วยสมุดโน้ตเนี่ยเนื่องจากมันมี สไตล์การแพ็คหลายแบบ มีวิธีการ ลงชื่อ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยหลายแบบ บางแบบก็ปั๊มเป็นบนตัวสมุด บางแบบก็เหมาะที่จะติดสติกเกอร์ด้านนอก บางแบบก็ มีชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ในขั้นตอนการออกแบบตั้งแต่ต้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยของพวกนี้เนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาในการจัดทำต่างกัน ที่ง่ายที่เร็วที่สุดก็คือว่า กลุ่มที่ ทำออกมาลักษณะอย่างเงี้ย เป็นแพ็ค พร้อมที่จะส่งได้ทันที อย่างชุดพวกนี้เนี่ยพร้อมที่จะส่งได้ทันทีอาจจะมาเป็นแพ็คละร้อยเล่มห้าสิบเล่มอยู่แล้ว แล้วก็ส่งถึงมือลูกค้าปุ๊บลูกค้าเอาไปติดสติกเกอร์ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะน้อยใช้เวลาไม่เยอะ นะครับ อาจจะประมาณ ห้าวันเจ็ดวันก็สั่งไว้แล้วก็มารับของได้ อย่างนี้ก็เหมือนอย่างตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่ถ้าเป็น ชุดพวกนี้ ที่ต้องปั๊มชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวลงบนตัวสมุดก็ต้องใช้เวลาเยอะขึ้น บางแบบปั๊มแล้วก็ค่อยไปเข้าเล่มก็จะใช้เวลาเยอะขึ้นไปอีกนะครับ ยังไงเนี่ยพวกนี้ติดต่อสอบถามกันมาได้ทักกันเข้ามาได้ บอกดูว่าเอ๊ะเรามีเวลาเท่านี้นะใกล้จะถึงวันงานแล้วมีเวลาสามสัปดาห์สี่สัปดาห์เดือนหนึ่งหรือว่าแค่เจ็ดวันก็จะถึงวันงานแล้วยังหาของชำร่วยไม่ได้เลย ก็อาจจะต้องเลือกที่ ระยะเวลาเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวกำหนดนะเป็นตัวบีบ แต่ถ้าเกิดมีเวลาว่าไม่ใช่เวลาว่าแต่ถ้าเกิดมีเวลาเยอะมีเวลาเวลาในการจัดเตรียมเยอะเนี่ยช้อยก็มากขึ้นไปด้วย ยังไงวันนี้ขอจบรีวิวเรื่องสมุดโน้ตของชำร่วยไว้เท่านี้นะครับ ถ้ามี ข้อสงสัยยังไงเนี่ยทักเข้ามาใน ไลน์ ของทางร้านหรือว่า Facebook ของทางร้านได้ Facebook ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซี เอ็ม เวดดิ้งการ์ด นะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็ ซี เอ็ม จุด การ์ด ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ